เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำมะพร้าวกันนะคะ ขวดแรกเลย เปิดก่อน เปิดแล้ว <laughs> น้ำมะพร้าวอร่อย รอเล่นค่ะ อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ นี่ นี่ อันนี้นะ อันนี้น้ำเปล่านะคะทุกคน อันนี้ต้องเป็นน้ำมะพร้าวแน่ๆ ไม่รู้เดี๋ยวเรามาเปิดดู ชิม จริงด้วย น้ำมะพร้าวจริงด้วยค่ะทุกคน ปิดปิด